โอ้ย มืด มืดตาย มื้อนี้เฮาสิเข้าครัวเฮ็ดเมนูเนาะพี่น้อง อุ้ย ลูกสาว <laughs> นี่พี่น้องไปเอาหน่อไม้มาแล้ว สบายดี สวัสดี FC สุผู้สุคนเด้อ เจ้า ทางนั้นสวัสดีเด้อ สบายดีพ่อแม่ป้าลุงเด้อลูกเด้อ นี่เฮาเอาหน่อไม้ที่เฮาดองไว้เนาะพี่น้องมาเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดเมนูเนาะมื้อนี้ สายป่านเอ้ย เมนูของมักของน้อยๆ เนาะมื้อนี้ เฮ็ดเมนูอันน่ะ ต้มเค็ม ต้มเค็มกระดูกหมูใส่หน่อไม้เนาะพี่น้อง กินกับข้าวหุง สั่งปีใหม่ซื้อข้าวหุงเนาะมื้อนี้ ข้าวเจ้าหั้นนะ ข้าวเจ้าอยู่เฮือนมันบ่มีเนาะพี่น้อง ต้องซื้อกินเอา บ่ฮู้สิได้หรือบ่เนาะ ปีใหม่ยังบ่ทันได้มาแต่ปากเซซ้ำ เดี๋ยวเฮาสิถิ่มสายป่านไว้นี่ แล้วกะไปเกือเป็ดเนาะ เพราะอันน่ะ อีแม่บ่อยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้ อีแม่ไปซอยเฮือน เฮือนดี เฮือนดีก็คือเฮือนคนตายหั้นแหละพี่น้องเนาะ พ่อเฒ่าของบ่าวคำสิงเสียเนาะมื้อนี้ ข้อยก็เลยได้อยู่กับลูกสองคนเนาะ แล้วลูกอีแม่ลาวไปเฮ็ดเวียกซอยเพิ่น อีแม่อีพ่อแล้วก็น้องชายเนาะ ก็อยู่เฮือนเฮ็ดกับข้าว น้อยๆ บ่ทันมา เดี๋ยวเฮาสิไปเกือเป็ดก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนสิมาเฮ็ดเมนู ลมแฮงแฮงพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ลมแฮง เอื้อเอื้ออยู่ มันก็เริ่มค่ำแน่แล้ว ปะสายป่านไว้หั่นเนาะ สายป่าน ตั้งสายป่านไว้ พี่น้อง ตั้งไว้ สายป่านไปไสบ่ได้ดอกแม่ อันนี้มาเลย ออกมาเลย เห็นหมู่บ่อยู่ก็ออกมาเลย สายป่าน มาแม่อยู่ที่ไฟบ่ได้ เอ้า นั่งเลย อันนี้ สายป่าน <laughs> ถ้าแม่อยู่หันเด้อลูกเด้อแม่ไปเกลือเป็ดก่อนเด้อ ยินหวะ ถ้าแม่ก่อนเด้อ แม่ไปเกลือเป็ดก่อนเด้อ เด้อลูกเด้อ ยินหวะ เออ ถ้าแม่ก่อนข้าวนึง กิ๊บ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  โอ้ยเป็ดเฮาไก่เฮาดังมากเลย เนี่ย โหเข้าคอกแล้ว เข้าคอกแล้วเป็ดตัวนี้กิ๊บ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  กิ๊บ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  โอ้ย ไก่ กะกะกะเข้าคอกกะ กะไปไปไป ไปเข้าคอก กะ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  กะกะ ไปเข้าคอกกะ กะกะกะสู้สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้ สู้ ไก่นี่มันอยากเข้าคอกน้ำ เพราะว่าไก่ฮะมันเคยเข้ากับ เป็ด มันก็สิเข้านำ กิ๊บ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  ต้องเอาเขาให้ไก่ก่อนเพราะว่า ให้ไก่มันโดดเขาทาง
ป่านอยู่กับ
อยู่คนเดียวเอาแม่ถือเนี่ยแป๊บนึง
เอาเบิดบ่
จักโตได้2 4 6 12
กิ๊บกิ๊บกิ๊บบ่ทันได้อันนี้บ่2 4 6 2 4 6 8 9บ่ทันได้กึเอาเขาบ่ทัน อะกิ๊บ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 
มีธรรมะเลย ดิ
อุ้ย
อยู่ผู้เดียว
อยู่คนเดียวบ่ลูกบ่ โอ้ โอ้ยอ่ะสบายดีแม่ใหญ่เนี่ยลูกสบายดีแม่ใหญ่เนี่ย อ่ะแม่ใหญ่บ่ได้เอาเบิดมือเอ้ยมื้อนี้เฮ้ย อีแม่ใหญ่บ่ได้เอาเบิดมือเอ้ย
มาหมุนอยู่พี่
ป้าเพิ่นอยู่คน
ข่อยว่าสิไปอันนี้มันวะ
เมื่อยน้อยเฮ็ดบ่ได้มันก็แอะโดดมันได้ยินเสียงปูปากอยู่เนาะ
วะ
อ่ะ ยิ้มยิ้ม
เจ๊ป่านเอ้ย
อ่ะยิ้มใช่แม่นะลูกยิ้มใช่แม่ อ่ะยิ้มใช่แม่นะ
จ้ะ
ยิ้ม น่ายิ้มนะ
เออ
เอาสบายดีนะลูกสบายดีนะ เฮ้ย ต้องตุ้งมาจะตุ้งถึง ที่มาของตัวแต่ว่าต้องเห็นใจขา
โย ไม่เก่งดู มาสิด่างหมูเนาะพี่น้อง หมูหน่องซื้อมาอาจสิมืดมืดเนาะ สายป่านกันมาเขาคั่วน้ำแม่ โอ้ โห ม่วนบ่ลูก เออ เออ ลูกอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปเบิ้ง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 
บ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อ จ้าเอ๋
พูดไปหาสาวบ่พูดไป หาสาวพูดไป หาสาวพูดไป ปีท่านมาปานนี้
งามบ๊ายบายเดี๋ยวนี้
มันอย่างว่าแล้วมันก็บ๊ายบาย
ช่วยกันมา เฮ็ดช่วยกัน เฮ็ดเอาเฮ็ดช่วยกันเอา
เอา ถือถุงยางนี่ถือ
ถือไว้ลูกถุงยางนี่เอาถือไว้ เออถือเอา
นี่พี่น้อง อาจสิมืดบ่จักเนาะเพราะว่า มันเดิม นี่หน่อไม้ที่เฮา พ่อบ่แม่ถุงเดียว
พอแล้ว
เอาอีกเป็นยังหมูบักหลายมันนึง เพราะว่ามันน้อยโพด
มันจะกินเบิด
เอาดูนะเอาอีกถุงอย่าเฮ็ดลูก เบิ่งมันได้สิไปเอาอีกถุงนึง อันนี้ของเจ้า แม่ให้เจ้าเอาตัวนี้ เยืด <laughs> เบิ่ง
บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ด
อีเหงาอดีสายป่าน บ่ได้ดังใจให้เฮ็ดตอนหน่อยได้ไหม ตอนที่ในๆแน่
สิบ่จืดง่าย
ต้องแม่ต้มไข่กันเด้อ แม่ให้นั่งเบิ่งซื่อๆ นี่ ฮักบ่ ฮักบ่ แม่บอกให้นั่งเบิ่งซื่อๆ
น่ะ บ่หายดอกแม่อยากได้ หยุด หยุดแม่อยากได้ลูกหยุดหยุด
ไปเอาแนวบูเด้แม่เอาอันนี้มาให้ดูได้แหละอันนั้นเจ้าเด้ ฮะ ของเด่นเจ้าเด้ลูกของเด่นเจ้าเด้ ฮะของเด่นเจ้าเด้ อู้ของเด่นอีหลาอยู่ไสวะฮะ โอ้ของเด่นเจ้าอยู่ไสวะ ยังไม่เอาให้
ต้มนม
เหมือดบ่จักพี่น้องเอ้ย แต่ตาที่เหมือดบ่จัก
เอาน้ำมาใส่เนาะ ใช่เลยบ่
เฮาสิล้างหน่อไม้ก่อนเนาะ ล้างหน่อไม้แล้วก็ ต้ม แล้วเราต้มไข่เนาะพี่น้องใส่ไข่นำ โอ้ 2 4 6 7เฮาสิปรุงเลยเนาะพี่น้อง ต้มเค็มก็มีหัวไชไข่ข่า ขิง
เพื่อบักซุก
แล้วก็หอมเทียม อีแม่มาเฮ็ดนำเนาะ อีแม่เฮ็ดซะไข่เฮาต้มเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ไข่4-5หน่วย 6หน่วย แล้วก็คั่ว เจ็บกระเพาะเฮ้ย กินข้าวกับอันนี้
ไข่จะหน่อยคือใส่หน่อย
หน่อยแล้วหมอมันน้อย สายป่านบ่ได้อาบน้ำ ท้องมือละ ขัวหมูก่อนเนาะพี่น้อง
อย่างนั้น แล้วก็ได้ขัวน้ำตาล
ปกติขัวน้ำตาลก่อน มันจังสิเดืองเนาะพี่น้อง อันนี้เราขัวไปกับหมูมันสิบ่เดือง คันเราเอิ้นต้มเค็ม แล้วก็ปรุงรสใส่รสดี
เฮ็ดแต่เด็ก
เผ็ด
ทอดอัน ปลาตำบักหุ่งเพียงละ
กินแล้วแต่เว้นพู นี่พี่น้องปรุงรส แนวแซ่บน้อยๆได้นี่เมนูแซ่บน้อยๆ
ใบขี้หูดมัน
เอาเฮ็ดอิหยังฮะ ต้มเค็มบ่
อ่ะเอาใบขี้หูดไว้ในตู้เย็น
เออ คือสิกินข้าวแซ่บมื้อนี้
น้อยๆจมอยากกิน
เอาใบขี้หูดบ่
อยู่ทางลมค่ะ
จะได้เต้ว่า
ปิดเลยดิ เจ็บปวดขา อยู่ประเด็นซะ
เราออกกำลังกาย ขึ้นมามันก็มีต้นขา สบายดี โอ้ย ปวดเบิด มันจะได้แข็งแรง เตะหวานกับมือถือ ดบดบดบ
ทานแม่ไว้คิวทางล่างค่ะ เอาใส่ในได้ไหม
ไม่ใช่ด้วยเหรอ
เออเอาใส่กำใส่
ว่าจะดักมั้
อืม
ดักเนี่ยเลย
เออสะอาดจ้ะ
ใช่ปะนี่
บ่
โอ้ยได้โพดแล้ว
บ่ เอาไว้ตู้ขึ้น
หุงข้าวบ่
ใช่ลงซะ
นี่มันสิบ่หมุนบ่แม่
บ่มี
อายเบื่อ เจ้านุ่นคือผมอ่ะ
หัวไฟลงใส่น้ำกันเลย คั่วจนมันเหลือง มันไหม้แล้วเนาะพี่น้องใส่สีไหม้เลย ใส่สีเหลืองเลย คั่วให้เหลืองๆแล้วเอาหน่อไม้ลงเนาะพี่น้อง แล้วก็ ต้มจนสุกแล้วก็พอเนาะ เหม็นๆ มันไหม้เลยนี่คันบ่คน ต้มเค็มก็คล้ายๆต้มพะโล้ คือฝั่งไทย แต่ว่าบ่คือกัน
ไหม้หม้อเด้อ
เอ้าบ่ทันได้ไหม้
ว้ายข้อยเห็นมันเหม็น
บ่เหลืองแต่ว่า
เออ
พอแล้วบ่นี่
เนี่ยมันเหม็นน้ำตาล เบิ่ง
อ่ะ
เอาอีกบาดหนึ่ง
ให้มันแห้งอีกวันหนึ่ง
มันไหม้เลยมันสิเหม็น นี่มันเข้าเนื้อแน่
ขัวหมูให้มัน สุกแล้วได้ที่แล้วเราเอาหน่อไม้คั่วลงเลยเนาะพี่น้อง
หน่อไม้นี่มันหลายโพด
ยุบออกเลยเอาไว้กินกับป่น มันหลายก็ได้
หลายโพดอีหลี
พอ พี่น้องเราก็คน คนเข้ากัน แล้วก็เติมน้ำบ่บัดนี้
น้ำมันสิใสอีกบ่จัก ขุ่นซะบ่จัก
เสียดายอยู่บ่
เปลี่ยนสีเด้อ บ่ขุ่นซะ
ใส่ได้เฮ้ยมันบ่ดำแรงปานใด ขัวบางอย่างกำลังมันสิดำ จะเอาน้ำเติม
มีแต่สีใส
รอหน่อไม้สุกแล้วเอาน้ำใส่เนาะพี่น้อง
มามามากินข้าวมามามาดูมา
มามา มื้อนี้สายป่านกินข้าวกับไข่ ไข่แล้วก็ข้าวหุงเนาะ
มื้อนี้ก็น้าบ่าวก็มา
แล้วบ่าวมา เล่นเนาะพี่น้อง
มาเด็ก บ่มาได้มาจักเทื่อ หลายเดือนแล้วเด้
อย่าเอามือใส่ลูกเอาออกมือ
อืม ทั้งอมทั้งกิน
เอาลูกเอา
เอาเสื้อดานไปห่ม <laughs> เดี๋ยวเอาซุกไปห่มน้าบ่าวก็ได้
บอกทุกบอก
ไปสู้
เดี๋ยวรอ
มาถึงเมื่อ เสือกันเนาะเดี๋ยวเอาเอาเนาะเอาเนาะ
ป่อนข้าวใส่ป่านเนาะพี่น้องรอข้าวสุก
ก่อนอยู่อ่ะ อยู่ละ อยากแห้งบ่
มันสิตอนมันก็ตอนก็มันก็ตอนน้อย เปื่อยก็อยากเปื่อยเปื่อยเลย ว่า
ก็บ่ยากเนาะพี่น้องเมนู เฮ็ด ต้มอันนี้ ต้มเค็ม
นัวได้หัดน้ำปานละหน่อยเท่าบัด
เติมติแม่
เติมส่งสิจางบัด
เอาเกลือใส่เพราะว่าน้ำมันน้อยโพดเราไปซดข้าวหุงอะมันอันนี้มันสิเบิด เราบ่ค่อยกินตอนเนาะ สุกไปไส สายป่านกินข้าวแล้ว เดี๋ยวสิพาสายป่านล้างหน้าเนาะพี่น้อง อุ้ย จะเฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังหั่น เด่นคนเดียวบ่ บ่ปาก เดี๋ยวสิพาสายป่านไปล้างหน้าล้างโตเช็ดโตเช็ดตนเอาเนาะพี่น้อง ว่าอาบน้ำเพราะว่ามันหนาวมันลมหลาย บ๊ายบายแน่ลูก ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ ว่าสิลูก วันนี้สายป่านเฮ็ดหยัง เฮ็ดเมนูละบ่าวมัก ละบ่าวน้อยๆมักกินเนาะ เมนูต้มเค็ม สายป่านขอโตบ๊ายบายก่อนเด้อจ้า ว่าสิลูก เกาผมให้ <laughs> หม่องนี้หั้นเหนียวเลยนี่พี่น้อง เพราะว่าทานะ ทายาอันนั้นนะ กันหวัดหั้นนะ ยาดีหวัด สายป่านอันนั้นตื่นเบิดคืนเมื่อคืนนี่ มื้อแลงนี่ ช่วงสิบ่ตื่นปานใดดอกหวา ฟังเบิ่งมื้อแลง คืนนี้บ่ได้นอนเบิดคืน แม่บ่ได้นอนเบิดคืน แต่ตื่น บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย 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 ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ บ๊ายบาย มื้อนี้ลมหนาว ทางลาวหนาวแล้วเด้อ